สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นถั่ว เป็นถั่วปี ที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์เอง วันนี้ ต้นถั่วของเรางามมากๆเลยนะคะ ปลอดเพลี้ย ปลอดแมลง กำลัง โตวันโตคืน ตอนนี้ต้นถั่วก็ ตอนนี้อายุ การเจริญเติบโตของต้นถั่วเนาะ ต้นถั่ว ปลี ตอนนี้ก็ ประมาณสามสัปดาห์เนาะนี่ ยี่สิบวัน เริ่ม เริ่มเลื้อย เริ่มแทงยอดเลื้อยแล้วนะจ๊ะ กำลังงามงามเพื่อนๆเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บเองปลูกเอง อันนี้เป็นพริก พริกกะเหรี่ยงที่เราประสบปัญหาเพื่อนๆจะเห็นมีใบสีเหลือง ใบเหลือง พริกปัญหาใบเหลือง ใบเหลือง และก็ ลูกเนาะ ลูกของเขาก็จะเกิดอาการเหี่ยว เหี่ยวก่อนสุก ซึ่ง ปีนี้เราปลูกพริกเราประสบปัญหาใบเหลืองแบบนี้ เขาไม่ได้ขาดน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ ดินก็ยังมีความชุ่มชื้นดีมากๆเนื่องจาก เราเจอปัญหา เชื้อรา นะเป็น อาการของพริกที่ เป็นเชื้อราซึ่ง เราก็ไม่ทราบชื่อทางวิชาการหรอกนะคะว่าเชื้อราอันนี้เรียกว่าอะไร เนาะชื่ออะไรแต่ว่าเกิดจากปัญหาเชื้อราซึ่ง เรา อยากจะแชร์เพื่อนๆด้วยปัญหาที่พริก พริกที่มีปัญหาเรื่องนี่ เป็น อาการเหี่ยวแห้งแบบนี้ ซึ่ง จุดตรงนี้นะคะที่เป็นปัญหาเรื่องเชื้อราใบเหลืองใบหยิกเนี่ย เนื่องจากลูกที่เขาเหี่ยว เนาะ เหี่ยวแห้งแบบนี้นะ ข้างใน ถ้าเราถ้าเป็นแมลงวันทองถ้าเราแกะลูกไปข้างในแบบเนี้ยนะ เราเราจะเจอตัวหนอนใช่ไหมคะแต่เนี่ยเราไม่เจอเนาะเราไม่เจอ เราไม่เจอตัวหนอนนะคะ นี่ปัญหาแบบนี้เขาจะเน่าเน่าก่อนแดงสุกนะและนี่ก็ เจอปัญปัญหาแบบนี้เยอะมากนะคะ คราวนี้เราจะมาทำวิธีแก้นะ เราจะมาแชร์วิธีแก้ ซึ่ง จุดตรงนี้นะ เรา เรายังไม่ได้ ใช้ ตัว น้ำปูนที่จะมา ฉีดพ่นนะ ยังไม่ได้ใช้ แต่มีจุดที่เราใช้ไปแล้วนะคะ มีจุดที่เราใช้ไปแล้ว แล้วก็ได้ผล บริเวณนี้ ที่เราได้ใช้ กากกาแฟและน้ำปูนเนาะ น้ำปูนเป็นน้ำปูนขาว ซึ่งเราได้ใช้ไปแล้ว ซึ่ง ก็แก้อาการ จากใบเหลืองๆ เขาก็กลับมาเขียวปึดปัด ได้นะ นี่ เห็นไหมคะ ในเวลาร้อนๆแบบนี้นะ เราก็มาแชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อได้เห็นความความจริง เผื่อเพื่อนๆจะนำไปต่อยอดในพืชสวนของเพื่อนๆ เนี่ยข้างล่างจะมี ที่เราได้ เอาลูกที่เหี่ยวแห้งเนาะ นะ ร่วงหล่นลงมา ใบเขาก็เริ่มกลับมาเขียว นะแล้วใบก็ยืดออก ในในระหว่างที่เขา แตกยอดแทงยอดออกมาใหม่ ใบเขาจะยืดออกแสดงว่าเขาเริ่มมีอาการปกติ นี่คือ อีกบริเวณหนึ่งที่เริ่มมีอาการแบบนี้ แล้วลูกพริกก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ จะเหี่ยว แห้งก่อนที่เขาเขาจะแดงสุก ถึงเขาจะสุกแล้ว แต่ว่าลูกเขาก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้เราเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไม่ได้นะ เก็บต่อไม่ได้เลย แต่เราจะมาแก้อาการ ตรงนี้เราก็ได้ฉีดพ่นไปแล้วนะเพื่อนๆนะ ฉีดพ่นแก้อาการไปแล้ว ก็เริ่มดีขึ้น นะเริ่มดีขึ้น ลูกก็เริ่มกลับมาสมบูรณ์ดี ลูกพริก จากต้นนี้ที่มีปัญหาเรื่องใบเหลือง นะ พอเราตัด อันนี้คือต้นที่แก่แล้วพริกกะเหรี่ยงเช่นเดียวกัน พอเราตัด นะ ตัดติดตัดกิ่งหมดเลยนะคะ นี่ เขาเริ่ม เริ่มแทงยอดออกมาใหม่ ใบเขาก็ สมบูรณ์ขึ้น นะคะ เนี่ยใบสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งก็ยังมีอาการอยู่ ใบเหลืองๆด่างๆแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไป นะทำ สูตร ปุ๋ยน้ำที่จะมาแก้อาการพริก ใบเหลืองนะคะพริกใบเหลืองใบด่างและปัญหาเรื่อง ผลลูกของพริก เหี่ยวแห้งเป็นกุ้งแห้งก่อนสุก นะคะเน่าก่อนสุก ในนี้ในถังของเรา อันนี้จะเป็น น้ำปูนขาวเพื่อนๆน้ำปูนขาวซึ่ง เราได้ทำ น้ำหมักนะเป็นน้ำหมักปูนขาว เรานำปูนขาวมา แล้วเราก็ นำมาแช่นะ เห็นไหมคะนำมาแช่ หมักไว้นะ ด้วยประมาณนี่คือเราทำไว้เลยนะคะเราทำไว้เลย นะเป็น ระยะเวลา หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะหนึ่งสัปดาห์แล้ว เราก็จะนำมาผสมกับ ส่วนนี้ เป็น น้ำของกากกาแฟนะน้ำของกากกาแฟ ซึ่ง วิธีที่เราจะทำก็ไม่ได้ยาก นะ น้ำปูนขาวคือน้ำด่างนะน้ำด่าง น้ำปูนขาวก็คือนำ ปูนขาวนะนำปูนขาวที่เอ่อเป็นปูนขาวจาก เป็นปูนขาวจาก เปลือกหอยนะ เปลือกหอย เราก็นำมาผสมกับน้ำนะนำมาผสมกับน้ำเปล่าๆนี่ ทำเป็นน้ำด่างนะเป็นน้ำด่าง เราจะใช้น้ำด่างปูนขาวหนึ่งลิตรนะ และ น้ำหมักกากกาแฟหนึ่งลิตร นะ ส่วนนี้เป็น น้ำเปล่านะในถังนี้ ประมาณห้าสิบลิตร เราจะใช้ น้ำด่างปูนขาวหนึ่งลิตรผสมลงไป ในน้ำธรรมดาเนี่ยนะคะ นี่ผสมลงไปแบบนี้ แล้ว ก็จะใช้ น้ำกากกาแฟ นะน้ำหมักกากกาแฟหนึ่งลิตรเช่นเดียวกันเห็นไหมคะเพื่อนๆจะเห็นมีกากกาแฟ ผสมลงไป ในน้ำทั้งหมดนี้ห้าสิบลิตร ผสมลงไป จากที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำ น้ำ ที่เราผสม น้ำหมักกากกาแฟและน้ำปูนขาวเนี่ยนะคะ เราจะใส่ถังฉีดพ่นโดยวิธีการกรอง นะกรองแบบนี้ เราจะไม่ให้กากกาแฟ เข้าไป เข้าไปในถัง เราจะไม่ให้กากกาแฟเข้าไปในถังเราต้องกรอง เพราะกากกาแฟเนี่ยที่ยังไม่ย่อยสลายอาจจะไปอุดตันท่อฉีดพ่น นะทำให้เครื่องฉีดพ่นเราฉีดไม่ได้เราก็กรอง เรากรองแยกกากออกนะคะ นี่ นี่คือถังน้ำ ถังน้ำฉีด ฉีดพ่นเนาะถังฉีดพ่น อันนี้จะบรรจุน้ำได้ห้าสิบลิตรนะ ใครที่สนใจอยากจะซื้อ ถังน้ำฉีดพ่นแบบนี้ในกรณีที่ พื้นที่ของเพื่อนๆนะคะ มีพื้นที่เยอะเนาะ เนี่ย เรา ใช้ถังแบบนี้นะ ฉีดพ่นจะง่ายกว่า นะคะจะง่ายกว่า ในการทำงานนะของเกษตร ซึ่ง ถังนี้นะมูลค่าไม่แพงนะไม่แพง เราอ่ะ เอ่อได้ซื้อ ถังนี้มา ในราคาเพียงแค่แปดร้อยนะแปดร้อยบาท ใช้งานได้คุ้มมากชาร์จด้วยแบตเตอรี่นะเขามีแบตเตอรี่ ชาร์จนะใช้พลังงาน แบตเตอรี่ไฟฟ้า แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเราก็อยากมาแชร์เพื่อนๆเนาะเผื่อเพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ลิงก์ใส่แท็ก มี หาซื้อได้มีขายใน Shopee นะอุปกรณ์การเกษตร อ่ะเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นเลยนะคะเพราะว่าเราอ่ะ ได้ใช้สูตรนี้ทำ นะในกรณีที่พืชผัก ในพื้นที่ในสวน มีปัญหาเรื่องใบด่างใบเหลืองและใช้สูตรนี้ ก็ได้ผลนะคะได้ผล นะสูตรนี้ เรา จะเขียนสูตร นะ ของน้ำหมักปูนขาวและน้ำหมักกากกาแฟ ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่เราจะ ใส่สูตรนะอัตราส่วนไว้ใน ใต้คลิป ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองนำสูตรนี้ไปทำการต่อยอด ในพื้นที่สวนของบ้านเพื่อนนะคะเพราะว่าเราคิดว่าเพื่อนๆ ที่ทำการเกษตร ต้องเจอปัญหา ชนิดเดียวกันกับเราในกรณีที่ปลูกพริก หรือจะปลูกพืชผักอย่างอื่น อาจจะเจอปัญหา หรือแคงเกอร์นะถ้ามะนาวเป็นแคงเกอร์ก็ใช้ สูตรนี้ได้นะคะว่าแคงเกอร์ก็คือเชื้อราชนิดหนึ่งคือเชื้อราที่เกิดในพืชนะแล้วก็อาจจะเกิดมาจากดินนะคะ แล้วก็ พริกนะไม่ว่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยงพริกจินดาพริกซุปเปอร์ฮอตนะเราปีนี้เราประสบปัญหาเรื่องเอ่อพริกเป็นเชื้อราและแมลงวันทองนะเราประสบปัญหาค่อนข้างมากนะเราก็เลยนำมาแชร์เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้ใช้แล้วนะได้ผลนะในในปัญหาเรื่องเชื้อรานะ ที่พริกเป็นเชื้อราโรค พริกเน่านะพริกเน่าแห้งก่อนสุก เราจะใช้เวลาการฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นในช่วง แดดจัด นะ เราจะใช้เวลาที่ฉีดพ่นในแดดจัดตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง เราจะฉีดพ่นลงไปในพื้น พื้นแปลงพื้นดิน ฉีดลงไปเพื่อฆ่าเชื้อราที่อยู่ในแปลงดินด้วยนะคะ ซึ่ง บริเวณนี้ ตรงนี้เป็นต้นมะนาวเก่าที่เราเคยได้ตัดแต่งกิ่งเนาะ ต้นมะนาวต้นนี้เคยมีปัญหาเรื่องแคงเกอร์เราก็เลยต้องตัดแต่งกิ่งหมดเลยนะคะ เนี่ย เราก็สันนิษฐานว่าเชื้อราที่เกิดขึ้นกับต้นพริกเนาะ กับต้นพริกที่เป็นใบเหลือง เป็นโรคกุ้งแห้ง เราสันนิษฐานว่า เชื้อราเหล่านี้น่าจะมาจาก ที่ต้นมะนาวเคยประสบปัญหานะ เรื่องแคงเกอร์ อาจจะมีเชื้อราที่อยู่ในแปลงดิน จึงทำให้ พริกของเรานะคะจึงทำให้พริกของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่อง โรคใบเหลืองนะคะ โรคใบเหลือง และเจอปัญหาเรื่องโรค ลูกแห้งนะลูกแห้ง เน่าก่อนที่จะสุก นะคะ ซึ่งวันนี้เราเอง เราก็ พาเพื่อนๆมาแชร์นะพาเพื่อนๆมาแชร์ ด้วยวิธีการทำ น้ำหมักจาก ปูนขาวนะคะและน้ำหมักกากกากาแฟ เพื่อมาแก้ปัญหาเรื่องโรคใบเหลืองเรื่องเรื่อง โรคลูกพริกเป็นแห้งและเป็นกุ้งแห้งเป็นเชื้อรา นะเกิดอาการเป็นกุ้งแห้งก่อนที่เขาจะสุกแดงนะ อันนี้คือปัญหาที่ เกษตรกรที่ทำไร่สวนพริก นะจะประสบปัญหาแบบนี้ นะซึ่ง โรคนี้ลูกที่แห้งร่วงแบบนี้ ถ้าในลูกไม่มีหนอนนะคะไม่มีหนอนก็ไม่ได้เป็นโรคแมลงวันทองแต่เนื่องจากมาจากเป็นเชื้อรา นะเรียกว่าโรค เชื้อราในพริก ที่ ใช้ภาษาเรียกว่าโรค กุ้งแห้งนะภาษาของ ในในชาวสวนพริก เรียกกัน นะลูกเน่าก่อนสุกนะ สำหรับคลิปนี้เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระและประโยชน์จาก เรา นะ Sirirat Organic Garden นะ เพื่อนๆที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกับเราก็ลองนำ วิธีการทำแบบนี้ไปต่อยอดในพืชสวนของเพื่อนๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ